ไทยลาวกระชับความสัมพันธ์ เจ็ดสิบห้า ปีสร้างความมั่นคงพื้นที่ชายแดน นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้การต้อนรับนายสอนไซศรีพันดอนนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวในโอกาสเยือนไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลครับแล้วก็ในโอกาสฉลองครบรอบ เจ็ดสิบห้า ปีความสัมพันธ์ทางการทูตไทยลาวทั้งสองฝ่ายเห็นพ้องที่จะขับเคลื่อนความร่วมมือไทยลาวให้เจริญก้าวหน้าด้วยกันส่งเสริมความกินดีอยู่ดีของประชาชนในสามด้านหลักๆครับก็คือด้านเสริมสร้างให้พื้นที่ชายแดนของทั้งสองประเทศมีความมั่นคงสร้างการเจริญเติบโตและก็ความมั่งคั่งร่วมกันครับมีการเสริมสร้างสัมพันธ์พิเศษระดับประชาชนรวมทั้งได้มีการลงนามแลกเปลี่ยนความตกลงร่วมกันสี่ฉบับครับซึ่งความร่วมมือทั้งหมดก็จะส่งเสริมการกินดีอยู่ดีของประชาชนทั้งสองประเทศผลักดันภาคธุรกิจการท่องเที่ยวร่วมกันทั้งนี้นายกรัฐมนตรีครับยืนยันจะส่งเสริมความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศให้เป็นสายพัวพันที่ยั่งยืนในอีกเจ็ดสิบห้าปีข้างหน้าต่อไปอีกด้วยครับความสัมพันธ์ดีกันขนาดนี้ฮะต้องกดหัวใจให้หน่อยแล้วครับ